ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างสามตัวมาหนึ่งตัว นะครับหลักหน่วยล่างสามตัวมาหนึ่งตัว นะผมลงให้จริงนะครับตั้งแต่งวด ประจำวันที่ หนึ่งทับหกทับหกห้า นะฮะ งวดที่ผ่านมาลงจริงเป็นงวดที่สามเนี่ยฮะ นะครับสูตรจริงๆอ่ะนี่ฮะ สมาชิกนะอันนี้ก็คือเห็นไหมฮะ นี่ฮะ อันนี้คือสูตรมัน นะครับทีนี้ บินตัวเนี้ยบินสูตรตัวเนี้ยมันอยู่ อีกที่หนึ่ง นะครับเหมือนที่ผมได้กล่าวไว้แล้วผมก็เลยเอา สูตรเนี้ย นะครับมาลอกใหม่ นะครับมาลอกใหม่ จริงๆแล้วตั้งแต่งวดที่ออกห้าเจ็ดนะฮะแต่ผมมันเยอะผมมาลอก แค่งวดที่ออกศูนย์สามเนี่ยฮะเนี่ย งวดที่ออกศูนย์สามเนี่ยไล่ลงมาครับทีนี้ มันจะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างใช่ไหมฮะสมาชิกนะ ทีนี้ผมจะมาปรับเป็น มาหลักสิบด้วยนะครับก็คือหมายความว่าหลักสิบหน่วยล่างนั่นแหละฮะ นะพอมามันเนี่ย เลขสามตัวนี้ชอบมาสิบหน่วยล่างตั้ง สามสี่ งวดแล้วนะสมาชิกนะฉะนั้นสูตรมันจะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างแต่ผมมาปรับเป็นสิบหน่วยล่างจะเป็นสูตรเก่าอ่ะอันนี้ก็ อธิบายให้สมาชิกได้รับชมกันแบบนี้อันนี้จะเป็นสูตรเก่านะฮะ แต่ผมก็จะเน้นไปที่หลักหน่วยล่างนั่นแหละครับเพราะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างแต่ ก็จะบวกนะ เดี๋ยวผมเขียนบวกเข้าไปให้ บวกสิบนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่สองครับบวกสิบ นะครับบวกสิบด้วยนะสมาชิกนะก็เข้าตามนี้จริง นะครับแล้วก็มาดูสูตรที่สองในคลิปนี้นะก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างอย่างเดียวเลยสูตรนี้หลักหน่วยล่างนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่เพิ่งลงให้งวดนี้งวดแรกนะสมาชิกนะก็เข้าตามนี้จริงห้างวดรวดนะฮะสองตัวอันนี้สูตรสองตัวอันนี้ผลออกนะครับ อันนี้หลักจะเป็นหลักหน่วยล่างเลย ผมจะเทียบหลักหน่วยล่างทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่เดี๋ยวคำนวณเสร็จเดี๋ยวจะมาเทียบให้แบบนี้มันชนกันที่ตัวไหนนะสมาชิกนะอ่ะก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมก่อนอื่นนะครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร ชาแนล ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะสมาชิกเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยอ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสมาชิกนะก็ให้สมาชิก วิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยเด้อ อันนี้ก็เข้าตามนี้แหละนะสมาชิกนะเข้าจริงตามนี้ ลืมเขียน ถูก นะครับ อ่ะ บวกเป็นสิบเลยนะสมาชิกนะก็เข้าตามนี้เอางวดที่ผ่านมาได้ห้าหกเจ็ด นะผลออก สองตัวล่างออกหก หนึ่ง สองตัวล่างออกหกหนึ่งอ่ะ ก็เลขหก ครับก็มาที่ นะครับหลักสิบล่าง นะ เดินหลักถ้าสมมติไม่เอาหลักสิบเนี่ยมันจะเดินมาหลักหน่วยมาถึงงวดที่ผมลงจริงนี้ พองวดที่สองผมลงจริงนี้ ขึ้นมาหลักสิบล่างแล้วฮะเห็นไหมฮะหลักสิบล่างมาแล้วมาแล้วเริ่มมาหลักสิบล่างแล้วอันนี้ก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเอง ครับสมาชิกนะ มันจะขึ้นมาหลักสิบล่างหรือมันจะลงไปหลักหน่วยล่างเหมือนเดิมนะฮะก็ฝากสมาชิกพิจารณาเลขสามตัว ครับอย่างเช่นงวดงวดที่งวดเนี้ยได้ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยก็มาครบที่สิบหน่วยล่างในงวดนี้ได้แปดเก้าศูนย์ก็มาครบที่สิบหน่วยล่างแล้วก็มางวด สูตรได้หนึ่งศูนย์หนึ่งสองออกศูนย์สองเนี่ยก็มาครบที่สิบหน่วยล่างนะชอบมาครบนะฮะ เอางวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีคิดวิธีทำกันอันนี้วิธีทำนะฮะผมปรับเป็นสิบหน่วยล่างนะสมาชิกนะ ครับ ที่ทำง่ายๆนะนำหลักร้อยบน หนึ่งครั้งมาบวกหลักสิบบนอีกสองครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยบนอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบ ล่างสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้งบวกกันตามนี้เลยไม่มีบวกคงที่นะฮะบวกกันตามนี้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะมาบวกกันดูสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกนะฮะ หกบวกเจ็ดได้สามนะฮะ สามบวกหก นะได้เก้านะฮะ เก้าบวกหกลงท้ายเลขห้านะฮะ ห้าบวกหนึ่งก็ลงท้ายด้วยเลขหกนะครับ หกบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็ได้เจ็ดนะเจ็ดบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็ได้แปดนะฮะงวดนี้ ฮะ มาตัวหนึ่งเน้นไปที่หลักหน่วยบนหรือจะเป็นหลักเว้ยหลักหน่วยล่างหรือจะเป็นหลักสิบล่างนะบวกหนึ่ง บวกหนึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมาที่ หลักสิบล่างอีกนะ สามตัวเนี้ยนะฮะ อ่ะลองบวกกันใหม่นะสมาชิกนะเผื่อผมบวกผิดนะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกหกบวกเจ็ดได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหกได้ห้า ห้าบวกหนึ่ง ได้หกอ่ะก็ได้หกหกเจ็ดแปดนี่ฮะสมาชิกอ่ะแคปสูตรไว้นะฮะหกบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มได้เจ็ดเจ็ดบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มได้แปด อ่ะสิบหน่วยล่าง หกเจ็ดแปดนะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วเด้อสมาชิกเด้อ หกเจ็ดแปดงวดนี้มาหนึ่งตัว ครับที่สิบ หน่วยล่างนะสมาชิกนะที่สิบหน่วยล่าง หก เจ็ดแปดเป็นสูตรเก่าเด้อสมาชิกเด้อสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้ว ครับ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่ งวดที่สี่แล้วนะสมาชิกงวดที่สี่งวดประจำวันที่สิบเจ็ดทับเจ็ด ทับหกห้าอ่ะสมาชิกฝากพิจารณาด้วยอ่ะงวดนี้ก็เข้างวดที่ผ่านมานะสมาชิกนะ มาที่เลขหก ก็ตามนี้เลย ถ้าสามตัวเนี้ย ผมลองคร่าวๆแล้วมันไม่ชนกับหลักหน่วยล่างตัวนี้ไงฮะผมถึงบอกว่า ตัวนี้น่าจะเป็นที่มาน่าจะมาหลักสิบล่างอีกนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูนะฮะเสร็จไปแล้ว สูตรหนึ่งมาดูสูตรที่สองหลักหน่วยล่างนะครับพอวิธีคิดวิธีทำ ก็เข้าตามนี้จริงนะสมาชิกนะ ที่ผมทำสูตรไว้ดูเห็นมันเข้าก็มาลงให้สมาชิกได้รับชมกัน สูตรทุกสูตรที่ผมนำมาคำนวณให้สมาชิกนะฮะ ถึงจะเป็นสูตรใหม่นะผมบอกไว้ก่อนถึงจะเป็นสูตรใหม่เพิ่งลงเพิ่งมาลงคำนวณในช่องให้สมาชิกได้รับชมกันแต่จริงๆแล้วสูตรผมรันไม่ดูเข้าตามนี้จริงผมเห็นมันเข้าผมก็นำมา แปล สูตรเป็นมือเป็นสูตรมือให้สมาชิกได้รับชมกันก็เข้าใจตามนี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกท่านไหนนะเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ชอบ นะครับ ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะสมาชิกนะถ้าไม่ชอบท่านก็ นะครับก็กดออกไปจากช่องผมได้นะฮะสมาชิกนะ นะครับเพราะว่าท่านเข้ามาแล้วท่านไม่ชอบแล้วท่านก็มาเม้นด่าเม้นว่านะครับที่ผมคิดคำนวณสูตรหวยให้นี้ ก็มันผมก็คิดว่ามันไม่เข้าท่าเท่าไหร่ นะถ้าท่านไม่ชอบท่านจะเข้ามาดูทำไมใช่ไหมฮะ อันนี้คือผมพูดพูดตามความจริง นะสมาชิกนะไม่ต้องมาเม้นแบบ อะไรนะด้อยค่านะครับ นะครับสมาชิกนะถ้าท่านเก่งท่านไม่ต้องเข้ามาดูท่านไปคำนวณของท่านเองแล้วก็ไปจัดการของท่านเอง นะอันนี้คือผมแนะนำไม่ได้พูดไม่ได้โกรธไม่ได้อะไร แค่บางคอมเมนต์นะฮะมันคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์แค่นั้นเองนะถ้าท่านเก่งท่านไม่ต้องเข้ามาดูช่องผมนะ นะสมาชิกนะ สมาชิกที่ติดตามช่องผมมาเยอะแยะ นะครับสำหรับท่านที่เม้นไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะครับ ท่านก็ ถ้าผมจะพูดว่าไสหัวออกจากช่องผมไปนี้ก็มันก็ ผมไม่ใช่คนแบบนั้น นะฮะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านออกไปนะครับก็แค่นั้นนะฮะ คนที่เขาชอบเขาดูนี่เขามี นะเดี๋ยวมันจะเสียบรรยากาศนะสมาชิกนะก็เข้าใจตรงจุดนี้นะครับอ่ะมาดูหลักหน่วยล่าง นะครับ ก็มาดูหลักหน่วยล่างงวดแรกสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะหลักหน่วยล่างไม่เกี่ยวกับหลักสิบล่างนะฮะ งวดแรกได้แปดกับเก้านะพอดอกศูนย์เก้า เก้าเข้ามาที่ หลักหน่วยล่างนะฮะก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะสมาชิกนะถูกงวดที่หนึ่ง เอามาต่อกันงวดที่สองนะงวดที่สองสูตรนะครับ เด่นล่างสองตัวได้หกกับเลขเจ็ดนะครับพอดอกศูนย์หก ก็ เลขหก ครับก็มาที่หลักหน่วยล่าง นะก็ถูกงวดที่สองงวดที่สามนะสูตรได้เลขสองกับเลขสามตามสูตรนะฮะคนออกศูนย์สองงวดนี้สองกับสามมาแน่ๆที่หลักหน่วยล่างตัวหนึ่งก็มาที่เลขสอง นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่นะฮะ สูตรได้สองกับสามนะฮะมาที่หลักหน่วยล่างตัวหนึ่งนะฮะผลออกเก้าสองนะครับก็เลขสอง ครับก็มาที่หลักหน่วยล่างนะถูกเป็นงวดที่สี่นะฮะงวดที่ห้า นะฮะงวดที่ผ่านมาสูตรหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัว ได้เลขหนึ่งกับเลขสองนะฮะผลออกหกหนึ่ง ก็ เลขหนึ่งนะก็มาที่หลักหน่วยล่างนะงวดที่ผ่านมา ก็ถูก เป็นงวดที่ห้าห้างวดรวดนะสมาชิกนะก็สำหรับสูตรนี้หลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวอ่ะมาดูวิธีทำกัน อันนี้ก็คือวิธีทำง่ายๆเลยนะวิธีทำนะที่ทำนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะมาบวกหลักพัน นะครับอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลขสามตัวหน้าก็ที่นี่อีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขห้าคงที่ นะครับสมาชิกนะก็ <coughs> มาบวกกันดูแปดบวกหนึ่ง ฮะลงท้ายเลขเก้าฮะเก้าบวกเจ็ดนะครับลงท้ายเลขหก หกบวกห้า นะครับก็ลงท้ายด้วยเลข หนึ่งฮะ เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มก็ได้เลขสองอ่ะวันนี้ได้เลขตัวเดิม ที่หลักหน่วยล่าง นะครับ ได้เลขหนึ่งกับเลขสองนะสมาชิกนะได้เลขหนึ่งกับเลขสอง ครับ วันนี้หลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้เลขหนึ่งกับเลขสองเด้อสมาชิกเด้ออ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อย ครับอ่ะ เติมเนี่ยได้ตัวเก่านะครับตัวเหมือนงวดที่แล้วเลย ได้หนึ่งกับสอง ครับ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ดทับ สิบเจ็ดโอ้ตายเอาอีกแล้ว ไม่รู้มันจะเบอร์ไปทำไม สิบหก เออสิบหกทับเจ็ด ทับหกห้า <laughs> เบอร์เขียนเป็นมั่วตัว อ้าวก็ประมาณนี้นะสมาชิกอ่านแล้วมันไม่ชนกันอ่าเนี่ย ครับ สมาชิกถ้ามันไม่ชนแบบนี้สมาชิกจับนะสมาชิกนะจับเลย ครับ อันนี้เป็นหน่วยล่างอยู่แล้วนะฮะอันนี้มาได้สิบสิบหน่วยล่างนะฮะก็จับหกหนึ่ง หกหนึ่งหกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็แปดหนึ่งแปดสองนะหกหนึ่งตัดทิ้งเพราะมันออกไปแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยหกหนึ่ง ก็จะเหลือหกสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็แปดหนึ่งแปดสองก็จะเหลืออยู่ห้าชุดจากหกชุดนะครับสมาชิกนะ แบบตรงๆนะครับ อ่ะสมาชิกแคปสูตรแล้วลองไปจับ เป็นตัวเลขดูนะครับผมอาจจะไม่จับเป็นชุดให้นะฮะแต่ผมจะเทียบให้แบบนี้สมาชิกก็ลองไป นะครับ ก็จับคู่ชุดเองก็ได้นะสมาชิกนะ สำหรับช่องผมไม่ต้องกลัวฮะผมทำสูตรเออผมทำอัดคลิปวิดีโอนะฮะ นะครับไม่ยาวครับประมาณสิบ สิบกว่านาทีต้นๆไม่ต้องห่วงว่าจะดูนานนะฮะประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามประมาณนี้นะครับ ก็ฝากขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะที่ติดตามแอดทอนด้วยดีเสมอมาสำหรับใครที่ไม่ชอบก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ นะฮะกดเลิกติดตามช่องผมซะนะสมาชิกนะไม่ต้องเข้ามาเม้นมาป่วนนะครับ นะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ